สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการเตรียมตัวสอบ MU GRAD Plus เนาะก็ปณิธานกับตัวเองไว้แล้วว่าถ้าคะแนนตัวเองออกมาดี แล้วก็สามารถที่จะสอบเข้าปริญญาเอกของมหิดลได้เรียบร้อยแล้วก็จะมา รีวิวนะคะ แล้วก็จะมาสอนใน trick ในเรื่องของการเตรียม MU GRAD Plus นะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ นี้ก็เขียนโน้ตมาคร่าวๆเลยนะคะ ก็คือว่า MU GRAD Plus ก็คือเหมือนคะแนนเนาะที่จะเป็นของเฉพาะของมหิดล University เงี้ยค่ะ มันก็จะมีประกอบด้วย MU GRAD เฉยๆนะคะ แล้วก็มี MU GRAD Plus จุดต่างของเขาก็คือว่า MU GRAD ก็จะมีอ่าเป็นอ่าสี่ part ใหญ่ๆ ก็คือจะมี listening มี grammar มี reading แล้วก็มี writing นะคะ อันนี้จะสอบ สาม ชั่วโมง คือ เก้า โมงถึงประมาณเที่ยงอะค่ะ ของครึ่งเช้านะคะ แล้วก็ถ้าเราจะต้องใช้คะแนนนะคะที่เป็นคะแนนอ่า part speaking ด้วยอันเนี้ยก็จะต้องสอบแบบ plus นะคะ ก็คือ MU GRAD Plus ก็คือมี speaking ด้วยนั่นเองนะคะ มีหนุ่มน้อยมานั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวสำหรับค่าสอบเนาะก็เอ่อถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจำราคาไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าคือถ้าเราสอบแบบ MU GRAD Plus เนี่ยทั้งหมดมันก็จะ สองพันห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าสอบแยกสมมุติว่าบางคนอาจจะอยากจะเตรียมแยกบางส่วน เช่นสอบ MU GRAD ไปก่อน แล้วก็ค่อยสอบแบบ speaking ต่างหาก มันก็จะแพงกว่า อย่างปกติก็คือจะถ้า MU GRAD Plus เนี่ยก็คือจะ สองพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าเราสอบแยกก็อาจจะประมาณ สามพัน อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจลองเช็คดูอีกทีนะคะ ทีนี้ มาในตรงในเรื่องของการสอบเลยนะคะ ก็ก็คือของ part ที่เป็น MU GRAD เนี่ยตอนเช้านะคะ ก็จะสอบประมาณแบบ เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ เราก็ต้องไปก่อนเวลานะคะ ก็สถานที่สอบก็คือจะเป็นมหิดลศาลายานะคะ ตรงบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ ก็ขับรถไปได้นะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถ นะคะ ก็หาเอาตามรอบๆมหาวิทยาลัยนั่นแหละนะคะ ก็ในช่วงที่แบบคนไม่เยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถหาที่จอดได้ง่ายนะคะ ทีนี้มาเข้าสู่ part ของ listening ก่อนนะคะ listening ก็จะมีเทปให้ฟังเนาะเออลืมบอกว่าเวลาที่เราจะสอบอะค่ะ มันก็จะมีแบบเป็นห้องแยกนะคะ มีเป็นห้องแยกแบบเหมือนขนาดแบบสองคูณสองเงี้ยค่ะ มีเราอยู่คนเดียวแล้วก็มีห้องกระจกแบบแล้วก็ใส่อ่า เขาเรียกอะไรนะลูก
หูฟัง earphones
Yeah yeah
earphones you really
earphone ใช่ค่ะ ใส่ earphone แล้วก็มีคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งตัวนะคะ
earphones.
แล้วก็เขาก็จะมีกระดาษแบบพอลงทะเบียนแล้วอะนะคะเขาก็จะให้กระดาษรหัสในการที่เราจะ access เข้าไปตามการลงทะเบียนไว้นะคะ
โอเค
ทีนี้ในเวลาเราอยู่ในห้องนั้นน่ะนะคะ ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็จะแบบ สองคูณสองแล้วก็มีโฟมบุอยู่ข้างๆ แบบไม่ให้เสียงมันมาเข้าเฟรมกับแบบนี้ได้นะคะ
ใช่แบบแผ่นกันเสียงเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ แบบไม่ให้เสียงมันแบบว่า
Like what?
มี
Like detect sound walls.
อ่าฮะ yes
It's called detect sound wall.
อ่าฮะนั่นแหละค่ะนะลูกชายเชียร์อยู่นะคะ ก็คือ
<laughs>
ตรง listening อะค่ะ มันก็จะมีอยู่สี่ สี่ สี่คาสเซ็ตนะคะเรียกว่าสี่อะไรอะสี่สี่ สี่สี่ dialogue เหรอคะให้ให้ตอบนะคะ ก็จะเป็นเสียงสั้นๆแบบ สองถึงสาม นาที ซึ่งกดฟังได้ สอง ครั้งนะคะ แล้วก็จะมีคำถามให้เนาะก็เราแต่ละ passage เนี่ยเราก็อาจจะอ่านโจทย์ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็กดฟังเวลากดก็กดพอกดหนึ่งครั้งแล้วก็คืออ่าฟังจนจบรวดเดียวนะคะ ไม่สามารถ pause ระหว่างคลิปได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำเทคนิคก็คืออาจจะทำไปก่อนนะคะ แล้วก็กดฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะหนึ่ง passage ก็คือจะตอบคำถามประมาณ ห้า ข้อนะคะ ก็จะฟังทั้งหมด สี่ passage อันนี้ก็คืออ่าส่วนตัวว่ามันเป็นภาษาอังกฤษที่พูดแบบค่อนข้างฟังง่ายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างช้านะคะ แล้วก็อ่าสามารถอ่านโจทย์ได้เนาะ แต่ว่าทีเนี้ยบางทีอะมีความรู้สึกว่าโจทย์มันไม่ค่อยชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เหมือนจะถูกโจทย์หลอกเหมือนกัน อย่างของของเดียที่สอบไป ยี่สิบ ข้อเนี่ย <laughs> ก็ได้ สิบหก เต็ม ยี่สิบอะนะคะ ก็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 มีคือมั่นใจว่าตอบได้ เอ๊ะ แต่ทำไมมีข้อที่ผิดก็ไม่แน่ใจนะคะ ทีนี้อ่า part ที่สองนะคะ part แรกมัน ยี่สิบ คะแนนเนาะ part ที่สองก็คือเป็น grammar นะคะ grammar นี่ก็จะมี ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะอ่าตรงที่เป็น part grammar อ่านตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นในลักษณะของการเติมคำในช่องว่างนะคะ เป็นการเติมคำในช่องว่าง แล้วก็อีก สิบ ข้อจะเป็นในเรื่องของ error นะคะ ว่าข้อไหนที่ผิดนะคะ ข้อไหนที่ผิดหลัก grammar มันสั่นนะครับ ลูกช่วยจับให้มันนี้หน่อยนะคะผิด grammar อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ยากมากนะคะ ก็เป็น grammar ทั่วไปเลย ไม่ได้มี grammar ที่เฉพาะสำหรับ MU GRAD Plus เป็นหลักทั่วไปของ grammar เลยนะคะ ตรงนี้ก็มี ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็ได้มา สิบห้า คะแนน เต็ม ยี่สิบ นะคะ ถัดมานะคะ part reading อันนี้มี สี่สิบ ข้อ ใน part นี้นะคะก็จะมี passage นะเป็น สามสิบ ข้อ แล้วก็มีส่วนที่เป็น vocab นะคะอีก สิบ ข้อ ซึ่งเวลา passage อ่าสามสิบ ข้อนี้ค่ะ ก็ passage ก็จะมาประมาณแบบอืมสาม passage ถ้าจำไม่ผิดนะคะสาม passage แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ก็อ่านแล้วก็ตอบคำถามนะคะว่าอ่าตัวเหมือนเหมือนเหมือนเวลาเราทำข้อสอบ passage ทั่วไปเลยค่ะ ก็จะมีอ่าเอ่อเรียกอะไร
เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่ามีบทความให้แล้วเราก็อ่านจับใจความแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ไม่ยากมากค่ะ แล้วก็ส่วนที่ยากเนี้ยจะเป็น vocab เนาะมี passage สามสิบ ข้อ แล้วก็ vocab สิบ ข้อ vocab นี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้ อันนี้คือแปลว่าอะไรเนี่ย คือ <laughs> บางบางศัพท์มันก็คือไม่ ไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยเดารากศัพท์ก็เดาไม่ค่อยได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมี สิบ ข้อนะคะ part นี้ก็รวมแล้วนะคะ passage สามสิบ ข้อแล้วก็ อ่าตัว vocab สิบ ข้อเนี่ยก็มี สี่สิบ คะแนน อันนี้ก็ได้มา สามสิบ คะแนนนะคะ
อืม
แล้วก็ part writing นะคะ writing นี่ก็จะให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ คือแต่ละ part อะค่ะ มันจะจับเวลาเนาะ อย่าง part แรกที่เป็น part listening นะ เวลามันหมดแค่ไหนก็แค่นั้น แต่ว่าใน part ที่เราทำ grammar หรือว่า part reading อะค่ะ ถ้าเวลาเหลือเราสามารถไปทบกับ หนึ่ง ชั่วโมงที่เหลือของ writing ได้นะคะ writing เขาก็จะให้เราเขียน essay เนาะ สามร้อยห้าสิบ คำนะคะ แล้วก็จับเวลารวมสิริรวมทั้งหมดที่แบบ หนึ่ง ชั่วโมงกับบวกก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อเขาก็จะให้ passage มา เป็น สี่ topic นะคะ ให้เลือกว่าเอ่อ topic ไหนที่เราอยากจะเขียนนะคะ เวลาเราเขียน passage ตรงนี้ค่ะ ก็คือก็จะต้องเขียนให้ได้ สามร้อยห้าสิบ คำเนาะ อันนี้ก็จะต้องไปแบบ รีวิวเนาะ ทบทวนในเรื่องของหลักการเขียน เอ่อ หลักการเขียน เดี๋ยวมาม่าหาเอกสารของมาม่าที่มาม่าเคยทวน หลักการเขียน อ่า หลักการเขียนบทความทั่วไปอะค่ะ โครงสร้างของประโยคเนาะ มันก็จะมีแบบ intro มี body แล้วก็มี summary อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องฝึกเขียนถึงจะสามารถที่จะเขียนได้เนาะ ระหว่างที่พิมพ์ไปก็คือถ้าเพื่อนๆแบบกลัวว่าจะผิดใช่ไหมคะ อ่า สมมุติว่าเราสะกดคำผิดอะไรเงี้ย ในตัวระหว่างโปรแกรมที่เราพิมพ์ไปอะค่ะ มันก็จะขึ้นในที่เป็นแบบตัวหนอนเหมือนเวลาเรา พิมพ์ผิดในไฟล์ Word แล้วมันจะขึ้นแบบตัวหนอน หนอนแดงๆอะค่ะ อันนั้นเราก็จะรู้ว่าเราพิมพ์ผิดนะคะ งั้นเวลาเขียนเนาะ ส่วนตัวของเดียเองอะนะคะ เดียก็ จะเลือกก่อนว่า topic อะไรที่เรา เขียนแล้วสามารถที่จะเขียนได้ดีโดยที่เรามีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์กับเนื้อหานั้น เราก็จะสามารถที่จะ เค้าโครงเรื่องได้ดีอะนะคะ แล้วก็อย่างที่สองพอเราเลือกเรื่องได้แล้วอะเราก็จะต้องเขาจะมีกระดาษให้อยู่แล้วอะค่ะ ตั้งแต่แรกหนึ่งแผ่น เราก็สามารถที่จะร่างเขียนได้ว่าเอ่อเรา จะวางเนื้อเรื่องโครงเรื่องประมาณไหนประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือพอเราวางโครงเรื่องเสร็จก็เริ่มเขียนนะคะ เขียนพยายามให้ได้ครบทั้ง intro ทั้ง body ทั้งตัวอ่า conclusion ให้ครบนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะต้องให้ได้อย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ คำ ก็พยายามเขียนให้ได้นะคะ มันจะมีauto นับคำนะ ก็ถ้าเกิดว่าเวลาหมดแล้วเนี่ยค่ะ แล้วเราเขียนไม่ได้ครบ ระบบมันก็จะตัดแล้วก็ปิดไปทันทีนะคะ มันก็จะ save อัตโนมัติก็คือได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นจบของช่วงเช้านะคะเอ่อ writing เดียก็ได้มา สิบสาม คะแนนเต็ม ยี่สิบ นะคะ <laughs> นะคะอ่าแล้วก็พักทานข้าวเนาะ ตอนบ่ายก็จะเป็นแบบ part อ่าตัว Speaking นะคะ Speaking ก็คือเป็นทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะ อ่า Speaking นี้นะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า ห้าข้อใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ลักษณะ ห้า ข้อใหญ่ๆเนี่ยก็คือมี ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็คือจะมีในเรื่องของการบรรยายภาพนะคะ เป็นอย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างที่สองก็คือเป็น ให้อ่านข้อความนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อความนั้นนะเพราะอะไรเราก็จะต้องพูดไปนะคะ อย่างที่สามก็คือเป็นการบรรยายกราฟนะคะ ตรงที่บรรยายกราฟเนี่ยก็จะมีกราฟมาให้เหมือนถ้าแบบทั่วไปเวลาเราแบบเขียนพวกงานวิจัยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะต้องแบบบรรยายกราฟอยู่แล้วอะเนาะ อย่างที่สี่ก็คือจะเป็นการให้ดูคลิปนะคะ พอให้ดูคลิปแล้วก็ ให้เราเขาจะมีคำถามมาให้เราว่า หลังจากเราดูคลิปแล้วเราคิดยังไงเกี่ยวกับคลิปนั้นนะ บางอย่างเขาก็คืออาจจะให้เราบอกเหตุผล บางอย่างก็คืออาจจะบอกว่า อ่า คือต้องอ่านโจทย์ดีๆอะค่ะว่าโจทย์เขาต้องการให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่ห้าจะเป็นแบบฟังคลิปเสียงสั้นๆ พอฟังคลิปแล้วก็ให้เราสรุปใจความจากคลิปที่อ่าเราได้ยินนะคะว่าเขา เออเขาเรียกอะไรอะเขาพูดถึงอะไรเราก็จะต้องสรุปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการสอบทั้งหมด ลืมบอกไปค่ะ ตอนแรกบอก สองพันห้าร้อย ใช่ไหม มาคิดได้อีกรอบรู้สึกว่าค่าสอบมันจะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งหมดนะคะ เนาะ โอเคค่ะ ก็ เอ่อ จากที่ได้ไปทั้งหมดนะคะ ก็เป็นการสอบ ครั้งที่สองเนาะ รอบแรกก็คะแนนอ่าต่ำกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่ารอบที่สองก็คือได้คะแนนมาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสอบปริญญาเอกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็มารีวิวให้เพิ่มนะคะ ทีนี้ก็มีเอกสารต่างๆที่แบบขอบคุณค่ะลูก ที่แบบเตรียม <laughs> ตัวเองเตรียมในการสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือเอ่อถ้าใครสนใจอยากที่จะให้แบบสอนให้เป็นพิเศษเพื่อเตรียมในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะทักหรือว่า เอ่อ ส่งข้อความมาหาได้นะคะ ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ยินดีที่จะแนะนำนะคะ อันนี้อาจจะพูดไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะก็จะสามารถผ่านภาษาอังกฤษได้อย่างที่ใจต้องการนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
ไปแล้ว